ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 519 ก้นหลุม ที่นี่เอง หลัวเฟิงลอยตัวอยู่กลางอากาศ สัมผัสความเข้มข้นของกลิ่นอายสังหารโดยรอบ ถ้าขึ้นสูงไปมากกว่านี้ ความเข้มข้นก็จะลดลง ลงไปจากนี้ความเข้มข้นก็จะลดลง หลัวเฟิงมองไปเบื้องหน้า กลิ่นอายสังหารสีแดงกำลังไหลเลื่อนอย่างช้าๆ ความลึกที่ตัวเองอยู่ตอนนี้คือจุดที่มีความเข้มข้นสูงสุด แต่เพราะว่าหลุมลึกนี้มีความกว้างอย่างยิ่ง และตัวเขาเองก็อยู่ในจุดที่ใกล้กับริมขอบผาเท่านั้น ฉันอยู่ริมขอบของหลุมลึก แล้วกึ่งกลางของหลุมลึกนี้มีความเข้มข้นของกลิ่นอายสังหารขนาดไหน หลัวเฟิงค่อยๆเหาะเข้าไปหาจุดกึ่งกลางที่อยู่ไกลออกไปด้วยความระมัดระวัง เหาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็ววินาทีละ 100 กิโลเมตร ก็เข้าใกล้จุดกึ่งกลางของหลุมลึก ความเข้มข้นกำลังเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นของกลิ่นอายสังหารเพิ่มขึ้นอีกแล้ว 3.5 เท่า 4 เท่า 4.5 เท่า 5 เท่า 6 เท่า ยิ่งเข้าใกล้จุดกึ่งกลาง ความเข้มข้นของกลิ่นอายสังหารก็ยิ่งเพิ่มจนน่าตกใจ จิตสำนึกสังหารที่พุ่งเข้าใส่ทะเลยานก็ยิ่งรุนแรงน่ากลัว ราวกับเทพมรณะจำนวนมากมายกำลังกรีดร้อง เสียงกรีดร้องของเทพมรณะบางเสียงรุนแรง บางเสียงพยายามแทรกซึมอย่างไร้สภาพ พยายามชักจูงจิตสำนึกของหลัวเฟิง แข็งแกร่งเกินไปแล้ว หลัวเฟิงหยุดอยู่ในบริเวณที่มีความเข้มข้น7 เท่า หน้าซีดเผือก หลับตาลง ประกายตาราวกับคมดาบ เหงื่อซึมหน้าผากเล็กน้อย จิตสำนึกสังหารเหล่านี้มันช่างน่ากลัวเกินไปแล้ว จิตสังหารที่ไม่รู้จบสิ้น อัดอยู่เต็มพื้นที่ทะเลยาน ถ้าเทียบกับความมุ่งมั่นของหลัวเฟิง ถือว่ามีขนาดเล็กกว่ามากมาย เพียงแต่ถึงจุดจะเล็กกว่า แต่กลับมั่นคงแข็งแกร่ง แม้ว่าจิตสำนึกสังหารเหล่านี้ยังคงปั่นป่วนวุ่นวาย แต่เมื่อรวมกันมากๆเข้า แต่ละขุมก็แข็งแกร่งมาก ถึงจะยังพอรับไหว แต่ถ้าเป็นการรับมือจริงจังอย่างยิ่งแล้ว สีหน้าหลัวเฟิงเข้มขรึม ภายในเคหาถ้ำใหญ่ อาจถูกจิตสำนึกสังหารจู่โจมได้ตลอดเวลาก็จริง แต่ภายใต้ความเข้มข้นระดับนี้ หลัวเฟิงก็ยังคงตั้งสมาธิไปฝึกฝนหลักวิถีพลังงานต้นตอได้ แต่ตอนนี้ความเข้มข้น7เท่าทำให้หลัวเฟิงต้องใช้สมาธิทั้งหมดมาต่อต้านการแทรกซึมของจิตสำนึกสังหาร ลองต้านทานเต็มกำลังดูซิว่าจะทนได้แค่ไหน หลัวเฟิงค่อยๆมุ่งหน้าไปอย่างช้าๆ ความเร็วในการเหาะลดลง แต่ความเข้มข้นกลับเพิ่มขึ้นสูงมาก ยิ่งเข้าใกล้แกนกลางก็ยิ่งเข้มข้นจนน่าแตกตื่น ความเข้มข้น8เท่า เอ๊ะ หลัวเฟิงหยุดชะงักกลางอากาศ ฟู่ ฟู่ กลิ่นอายสังหารเบื้องหน้าแดงจนเหมือนเลือดสดๆ อยู่ในระดับที่เห็นชัดด้วยตาเปล่า มันเริ่มหมุนวนจนก่อเกิดเป็นรูปวังวน แกนกลางหมอกวังน้ำวน หลัวเฟิงมองไปหาแกนกลางวังน้ำวนของกลิ่นอายสังหารอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร เป็นจุดที่มีความเข้มข้นจนน่าหวาดผวา ราวกับดวงอาทิตย์สีแดงดวงหนึ่ง แกนกลางของวังน้ำวนได้แผ่กลิ่นอายอมตะดูโบราณออกมาขุมหนึ่ง ทั้งยังมีจิตสำนึกที่เย้ายวนใจแทรกซึมเข้ามาในจิตใจของหลัวเฟิง มาเถิด มาเถิด มาหาฉันที่นี่เถิด สภาพความเย้ายวนนั้นพยายามแทรกซึมทะเลยานของหลัวเฟิงไปให้พ้น ในทะเลยานของหลัวเฟิงมีเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนไปทั่วทะเลยานดังขึ้น ขับไล่ความเย้ายวนใจทั้งหมดที่ซึมเข้ามาจนกระเจิงไปไม่เหลือซาก กล้ามาล่อลวงฉันเชียวหรือ สองตาของหลัวเฟิงคมกล้าจับจ้องแกนกลางของวังน้ำวน เข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ใกล้กว่านี้น่ากลัวจะต้านทานไม่อยู่ หลัวเฟิงสีหน้าเคร่งขรึม รับรู้ถึงพลังการเย้ายวนนั้นในพริบตา และต้องยอมรับในทันทีว่าพลังเย้ายวนใจที่แกนกลางวังน้ำวนนี้น่ากลัวยิ่งกว่าแดนมายาบนเกาะที่9ของทะเลแดนมายาเสียอีก และจิตสำนึกสังหารอันคลุ้มคลั่งนั้นก็กำลังใกล้ถึงขีดจำกัดของหลัวเฟิงที่จะทนรับไหว ความเข้มข้น7เท่าก็รู้สึกถึงแรงกดดันอย่างใหญ่หลวง พอความเข้มข้นมาถึง8เท่าก็ใกล้ขีดจำกัดเต็มที่ ถ้าลำพังการวัดกันด้วยความมุ่งมั่น ความมุ่งมั่นอันบริสุทธิ์ของหลัวเฟิง แม้จะเผชิญกับจิตสำนึกสังหารอันไร้สิ้นสุดจนเกือบถึงขีดจำกัด หลัวเฟิงอาจจะลองเสี่ยงได้อีกเข้าไปให้ลึกกว่านี้ แต่ว่าเขาไม่กล้าเสี่ยง เพราะหากผิดพลาดไป ถูกจิตสำนึกสังหารเข้าแทรกซึม เขาก็จะกลายเป็นคนบ้า ผู้กระหายเลือด เป็นเจ้าบ้าอย่างแท้จริง เป็นคนเสียสติที่ไม่มีจิตสำนึกและความนึกคิดของตนเอง แล้วมันก็เท่ากับตายไปแล้ว ระยะที่ห่างจากกึ่งกลางของวังน้ำวนหลายสิบกิโลเมตร หลัวเฟิงตัดสินใจหยุดลง ดูเหมือนว่าเวลานี้ความมุ่งมั่นของฉันยังไม่เข้มแข็งพอ หลัวเฟิงมองไปยังวังน้ำวนสีแดงราวกับเลือดสดๆเบื้องหน้า หากว่าเป็นพี่ใหญ่หรือพี่รอง มาเชื่อว่าน่าจะเข้าไปได้ลึกกว่านี้ จริงสิ วังน้ำวน แกนกลางของวังน้ำวนเข้มข้นที่สุด ยิ่งห่างออกไปก็ยิ่งจาง ส่วนแขนของวังน้ำวนนี้น่าจะเป็นชั้นนอกสุดที่มีความลึกมากกว่า 9,000 กิโลเมตร ในหัวของหลัวเฟิงผุดภาพของวังน้ำวนขนาดยักษ์ วังน้ำวนกลิ่นอายสังหารที่มีรัศมีหลายพันกิโลเมตร และความลึก 9,000 กิโลเมตรนั้นก็คือชั้นนอกสุดของวังน้ำวน ดังนั้นจุดนั้นมีความเข้มเป็น2เท่าของจุดที่เป็นเคหะถ้ำยักษ์ ถ้าห่างออกไปอีก ความเข้มข้นก็จะลดฮวบลงไป เหลือแค่1เท่า กลิ่นอายสังหารเข้มข้นที่สุดในหลุมลึกนี้ ที่แท้ก็มาจากใจกลางของวังน้ำวน ที่ไม่รู้ก็คือ แกนกลางที่แดงราวกับดวงอาทิตย์นั้น มันคืออะไรกันแน่ หลัวเฟิงนึกย้อนไปถึงพลังเย้ายวนใจ อันไร้สภาพของจิตสำนึกสังหารที่แทรกซึมเข้ามาในทะเลยานนั้น จนรู้สึกใจสั่นอย่างบอกไม่ถูก เข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ เฝ้า หลัวเฟิงเหาะไปยังจุดที่ใกล้หน้าผาของเหวลึก จากนั้นก็เกาะติดกับริมขอบผา ดิ่งลงไปหลายร้อยเมตร พุ่งไปสู่บริเวณส่วนก้นของหลุมยักษ์ อยากรู้เหมือนกันว่าความลึกของหลุมยักษ์แห่งนี้มันเท่าไหร่กันแน่ แล้วมีอะไรอยู่ที่ก้นหลุม หลัวเฟิงดิ่งลงไปเรื่อยๆ 15,000 กิโลเมตร 20,000 กิโลเมตร ความลึกของหลุมยักษ์มีมากกว่าความกว้างของมันอย่างชัดเจน ส่วนความเข้มข้นของกลิ่นอายสังหารบริเวณส่วนล่างไม่ต่างจากตรงจุดที่เป็นเคหะถ้ำยักษ์เท่าไหร่นัก ส่วนลึกของหลุมมีลานหินที่โผล่ออกมาริมขอบผาแห่งหนึ่ง บนลานหินมีเงาร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะสีทองแดงนั่งขัดสมาธิอยู่ และแล้วเขาก็ลืมตาขึ้นมองไปไกลออกไป พร้อมกับส่งพลังดั้งเดิมสายหนึ่งลงไปที่ก้นหลุม ใต้เท้ามีคนมา มีศักยภาพระดับชั้นสูงสุดของเหนือเมฆให้จัดการยังไงดี ส่วนก้นของหลุมลึกกลิ่นอายสังหารแผ่ซ่าน มีพืชพันธุ์ที่พบเห็นได้ทั่วไปงอกอยู่ และมีตำหนักสีโลหิตทั้งหลังตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่ ฉันจัดการเอง เสียงโครมครามเสียงหนึ่งดังย้อนกลับมายังข้างหูของคนในชุดเกราะสีทองแดง บริเวณส่วนลึกของชั้นที่สองของตำหนัก มีห้องขังเรียงรายกันอยู่อย่างหนาแน่น ภายในห้องขังยังปรากฏเสียงคำรามกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งและแปลกประหลาดหลากหลาย บางครั้งก็มีเสียงโลหะกระแทกกันดังขึ้น ห้องขังเหล่านี้แต่ละห้องสูงราว10 เมตร ยาว10 เมตร คล้ายโลงศพที่วางเรียงรายกัน ตอนนั้นเอง ประตูห้องขังแห่งหนึ่งเปิดออกได้เอง ภายในห้องขังแห่งนี้มีนักรบท่าทางเหี้ยมหาญร่างสูงราว3 เมตรกำลังยืดตัวขึ้น ด้านหลังเขาสะพายง้าวขนาดยักษ์2 เล่ม แต่ว่าผมเผ้าของเขายุ่งเหยิง สองตาแดงก่ำ กลับไม่มีแววตาของสติแม้แต่น้อย เออ ตาย เขาส่งเสียงคำรามราวกับสัตว์ป่า ไป ไปฆ่าผู้ที่รบกวนการฝึกฝนของนายท่าน เสียงหนึ่งดังขึ้น เฝ้า นักรบเหี้ยมหาญที่มีสภาพเหมือนสัตว์ป่ากลายสภาพเป็นลำแสงสายหนึ่ง พุ่งปาดออกไป หลัวเฟิงล่อนลงช้าๆ จนพื้นรองเท้าแตะก้นหลุม พืชกลุ่มตะไคร่น้ำ หลัวเฟิงมองไปทั่วพื้นโดยรอบ ก้นหลุมแห่งนี้มีแค่ความสงัดเงียบ แต่เต็มไปด้วยเศษหินที่ร่วงหล่นจากผาสูงข้างบน หรือจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลย หลัวเฟิงเริ่มต้นสำรวจด้วยความอยากรู้อยากเห็น แน่นอนยังคงต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่ละก้าวของเขาทะยานไปไกลหลายสิบกิโลเมตร เริ่มทำการสำรวจภายใต้หลุมยักษ์ที่ค่อนข้างกว้างขวาง ภูมิประเทศใต้หลุมยักษ์นี้มีพื้นที่บางส่วนที่ยุบลงไปราวกับหุบเขา บางแห่งนูนออกมาราวกับภูเขา ถ้าเทียบแค่พื้นที่ พื้นที่ในก้นหลุมนี้เทียบเท่ากับพื้นที่โลก ภูเขาที่มีความสูงหลายพันเมตรมีอยู่เรียงราย ภูเขาที่มีความลึกหลายพันถึงหมื่นเมตรก็มีอยู่ทุกที่ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรพิเศษจริงๆ มีแต่ความสงัดเงียบ หลัวเฟิงหันหลังเตรียมจะไปอยู่แล้ว แต่แล้วหูขยับ รู้สึกถึงกลิ่นอายขุมหนึ่ง ขยับเข้าใกล้อย่างรวดเร็ว แล้วกลิ่นอายนั้นก็กระจ่างชัดขึ้นอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ หลัวเฟิงรีบหันกลับมามอง ตาจ้องเขม็งไปไกลออกไป เป็นกลิ่นอายที่คลุ้มคลั่งนัก ไม่มีการอำพรางเลย อย่างน้อยห่างเกิน 1,000 กิโลเมตร ฉันยังรู้สึกได้ จากกลิ่นอายนี้วัดได้ว่าไม่ถือว่าแข็งแกร่งนัก ระดับเหนือเมฆขั้น9หรือจะเป็นระดับเจ้าผู้ครองเขตเมืองชั้น1ถึงชั้น2หลัวเฟิงวางมือตรงฝักดาบที่อยู่ด้านหลังพร้อมกับค่อยสังเกตกลิ่นอายที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วโฮเงาคนผู้หนึ่งปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วนักรบร่างสูงผมเผ้ายุ่งเหยิงหลังงอราวกับคนเถื่อนปรากฏตัวในแววตาสีแดงโลหิตเต็มไปด้วยความอาฆาตคลุ้มคลั่งสองมือชักง้าวขนาดยักษ์ออกมาไฟธาตุแตกแล้วหลัวเฟิงมองทีเดียวก็ประเมินได้คนที่ถูกจิตสำนึกสังหารเข้าแทรกซึมจนในที่สุดไม่อาจต้านทานได้กลายเป็นคนที่รู้จักแต่การเข่นฆ่าเป็นปีศาจที่คลุ้มคลั่งอย่างสมบูรณ์ตายตายคนเถื่อนผู้นี้ส่งเสียงคำรามในลำคออย่างบ้าคลั่งพร้อมกับโผเข้าใส่หลัวเฟิง ในเมื่อเสียสติแล้วก็น่าสงสารนักฉันจะได้ถือโอกาสทำความดีช่วยส่งไปปรโลกซะหลัวเฟิงชักดาบศึกเงาโลหิตออกมาในพริบตาชิงดาบศึกออกจากฝักตัวของหลัวเฟิงผิวราวกับเงามายาในพริบตาโดยดาบของคนเถื่อนฟาดฟันใส่เงามายาหลัวเฟิงตูมคืมแผ่นดินปิแตกราวกับกระดองเต่าปรากฏเป็นเหวลึกที่มีความลึกหลายพันเมตรออกมาแล้วเงานั้นก็หายไปชัดเจนว่าพลาดเป้าตายคนเถื่อนผู้บ้าคลั่งหมุนตัวฟาดอีกรอบเข่งฟาดใส่ดาบศึกเงาโลหิตที่หลัวเฟิงฟันเข้ามาพอดีกระแทกจนหลัวเฟิงลอยไปไกลจนกลายเป็นจุดแสงสีเงินหายไปในกลิ่นอายสังหารสีแดงปฏิกิริยาฉับไวนักและเพลงดาบของเขาก็แฝงเอาความรู้สึกของหลักวิถีพลังงานต้นต่อสายปฐพีพริบตาที่เข้าใกล้เขาสามารถปัดป้องได้อย่างง่ายดายปีศาจบ้าคลั่งตนนี้ก่อนที่ไฟธาตุจะแตกน่าจะเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งหลัวเฟิงถอยกลับอย่างรวดเร็วตามสภาพจากนั้นวาบหายไปทันทีส่วนคนเถื่อนผู้คลุ้มคลั่งนั้นคำรามเข้ามาหาตายตายตาย ปานดาบของง้าวขนาดยักษ์สองเล่มทำเอาหินผารอบด้านปิแตกสองตาแดงก่ำของเขากวาดมองไปโดยรอบและพลังจิตตานุภาพและสภาพของเขาแผ่ออกไปเพื่อเสาะหาหลัวเฟิงแสงดาบที่งดงามอย่างยิ่งสายหนึ่งสว่างขึ้นงดงามจนทำให้ลุ่มหลงห้วงขนาดที่มิติคล้ายหยุดนิ่งแสงดาบสายนี้ปรากฏเป็นแสงสีเงินด้านหนึ่งของแสงดาบมีเส้นสายสีทองปกคลุม แสงดาบอันงดงามสายนี้ถูกปลดปล่อยออกมาฉับแสงดาบวาดผ่านลำคอของคนเถื่อนคลุ้มคลั่งตามด้วยแสงดาบที่พุ่งเสียบเข้าไปในตัวยิงเข้าใส่จุดเอกธาตุแกนผลึกชีวิตทำลายแกนผลึกชีวิตจนแตกระเบิดตายตายตอนที่ศีรษะของคนเถื่อนตกดินปากก็ยังคงขยับจิตสังหารยังคงขับเคลื่อนคำพูดว่าตายออกมาขณะที่แผลตรงลำคอยังคงมีเลือดพุ่งออกมาและล้มโคมลงกับพื้นฟุบเงาของหลัวเฟิงรวมตัวเป็นร่างจริงยืนอยู่ตรงนั้นตามองศพที่กองอยู่กับพื้นแล้วครุ่นคิด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่519ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับเพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับขอบคุณมากครับ